เปิดดูนะอู้
ทำไมมันได้แต่สำรำวะวันนี้ฝนตก
ไหนได้แต่สำรำนะครับ
ได้แต่ใบไผ่มันพัดมาไม่ได้พอหมกเลย
ไหนไหนไหน
มาได้ดอก
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
โอ้คุณยาย
หาปลา
ยกกันรองจ้า
อะไรเนาะอะไรคือกันตรองครับ
ไม่รู้ภาษาไทยภาษาลาวเขาเรียกอะไรไม่รู้ยายภาษาเขมรเขาเรียกกันตรอง
อ้วนอ้วนอ้วน ยก
ไหน
ยกอ้วนยกอ้วนยกอ้วน
อ๋อ ยายไหนดูกันตรองของยายหน่อยมันเป็นลักษณะไงครับ
โอ้ กันตรองของยายวันนี้ตอนนี้ติดแต่สำรำ
สรัมคืออะไรอีกแล้วครับผม
สำรำก็คือ กันเต็กพวกใบไม้ใบอะไรนั่นแหละ
ขยะใบไม้จะท่าถู
โอ้ ยคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะฟังยากหน่อยนะครับเป็นภาษาถิ่นบ้านผมเองนะครับกันตรองนะครับ
กันตรองกันตรองภาษาลาว
เดี๋ยวไอ้นี่คือโต่งบ่
อันนี้คือตรง
ภาษาลาวเขาเอิ้นโต่งหรือเปล่า
พงพางเรียกพงพาง
เขาเรียกอะไรไม่รู้
ไหนไหนนะเปิดดูนะอู้
ทำไมมันได้แต่สำรำวะวันนี้ฝนตก
ไหนได้แต่สำรำนะครับ
ได้แต่ใบไผ่มันพัดมาไม่ได้พอหมกเลย
ไหนไหนไหน
มาได้ดอก
ไหน
ฝนตก
อันนี้ มาเปิดกี่ครั้งแล้วครับคุณยาย
โอ้ทั้งวันเลยแต่ทุกวันตอนทุกครั้งมันก็ได้พอกลับอยู่
พ่อก๊อฟ <laughs> ก๊อฟคืออะไรครับคุณยาย
กลับคือหมก
โอ้ก๊อฟคือหมกโอ้สเดโตคลิปนี้เนาะ เต็กกันกันตรองเต็กกับมกเต็กกับก๊อฟจ้าเนาะ
โอ้ วันนี้ได้แต่ใบไผ่ฝนตก
ไหนเทให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ไม่ได้ ตอนกลางวันได้พอหมกอยู่ นี่ฝนตกใบไม้มันพัดมาเยอะ โอ้ไม่ได้เลย
นี่นะครับวันนี้เราก็จะได้ใบไผ่ไปกินเป็นอาหารแล้วนะครับ
เมื่อกลางวันมันฝนไม่ตกพอได้กินอยู่
อันนี้เพิ่งฝนตกนะครับคุณยายและไออะไรนะไอโต่งหรืออะไรนะคุณยายเรียกอะไรนะเมื่อกี้
กันตรอง
กันตรองนี้มันลักษณะการดักปลาใช่ไหมเป็นเครื่องมือดักปลาใช่ไหมครั่บลักษณะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ
ใช
ว่าวิถีชาวบ้านผมทำยังไงนะครับ ก็จะเป็นผ้าแงงนี้เนาะ
อย่างนี้ ปลามันขึ้นมาจากสระเราอะน้ำมันล้น
ต้องใส่ตอน ช่วงน้ำมันไหลด้วยใช่ไหมคุณยาย
ใช่ โอ้นี่ได้แต่สันรำ
โอ้นะ ไหนโอ้ยวันนี้นะครับอิ่มแปร่แน่เลยครับมีแต่สรัมไปกินกันนะครับโอ้ย
ฝนตก มีแต่ใบไผ่เต็มเลย
ใบไผ่สรัมนะครับแต่มีปลาอยู่นะครับคุณยาย
ฝนตก
เดี๋ยวคุณยายก็จะพาไปก๊อปให้ผมกินนะครับ
ฝนตกใบไผ่มันลง
เดี๋ยวว่าวันนี้
ปลามันขึ้นมาจากสระของคุณยาย
หลังจากนี้แล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อครับคุณยาย
ก็เอาไปหมกเอาไปกอบ เอาไปหมกใบตอง <laughs> ถามคุณตาดูสิคุณตานั่งยิ้มอยู่
คุณตาทำอะไรอร่อยครับ
<laughs> โอ้ถ้าเราไม่กินใบไผ่ มันก็คงไม่อิ่มเราก็ต้องไปล้างแล้วเลือกทีละตัวละตัว
ไหนคุณยายเอาไงนะ ถ้าเราไม่กินใบไผ่เราไปคัดใบไผ่ก่อนใช่ไหม
ถ้ากลัวไม่อิ่มก็ต้องผัดใบไผ่ให้ยะมันกิน
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาใบไผ่ออกเอาไอ้สรัมออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปก๊อปกันต่อไปนะครับ
อันนี้คือสันรำนะคะภาษาเขมรเขาเรียกสันรำจ้า
โอ้โหวันนี้นะครับ ไปกันเลยครับผม
พี่ใส่ได้แต่สันรำ <laughs> คือว่าจะเกระใส่บวบ นี่บ่อเพลิง
โอ้โห
เนี่ยที่แม่เลือกแล้ว
อันนี้คือเอาสรัมออกแล้วใช่ไหมคุณยาย
ใช่
ไหนดูนี่โอ้โหมีลูกปลาอะไรไหมครับ
ลูกปลาหมอลูกปลาช่อน
โอ้โหนี่นะครับลำลาย นี่นะเอาไปก๊อปนี่อร่อยเลยเอาไปหมกเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้จักคำว่าก๊อปอีกนะครับเอาไปหมกเนาะ
จะเอาไปหมก ไปหมกใบตอง
ครับหมกเมนูเย็นนี้เนาะแม่เนาะ
ทำไปวัดด้วยพรุ่งนี้ไปวัด
แม่ครับ
พระได้ฉัน
วันนี้แม่ยกมากี่อันแล้วครับผม
อ๋อยกมา2-3 ครั้งแล้วเยอะพอกินอยู่ได้แบ่งเพื่อนบ้านคนละก๊อบคนละก๊อบ
โอ้โห
อันนี้ก็จะทำกับข้าว
อ๋ออันนี้ไว้ทำกับข้าว
ทำแต่กอบ อันนี้ไว้กอบ
และอันนี้ล่ะแม่
อันนี้ว่าที่มันมีชีวิตอยู่ก็เอาไปปล่อยไว้
ไปเลี้ยงไว้นะครับผม
แบ่งเขากินบ้าง
เดี๋ยวไป จ้าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าแม่เอาไปปล่อยไว้ยังไงบ้างนะครับนี่นะครับก็
ปล่อยไว้ในโอ่ง
ให้เพื่อนๆติดตามนะครับบ่อหอยนี่ไม่ใช่เลี้ยงแต่หอยอย่างเดียวนะครับ
พอเขาหมดหน้าฝน ก็เอาลงสระ
โอ้นี่นะครับ โอ้ยปล่อยอย่างนี้เลยนะคุณยาย
เนี่ย อันไหนที่นั่นแหละปล่อยให้เขาไปเขามีชีวิตไปทำจังหันพระบ้าง
โอ้ยนี่
ให้เขาปล่อยเขาไป ไว้ในโอ่งนั่นทางนู้นก็มีอีกอันนึง
โอ้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้เนาะมีปลาอะไรมั่งนะแม่
ปลาช่อนกับปลาหมอเดี๋ยวเอาพายแยงมาปิดข้างบนกลัวเขาจะกระโดดออกให้มันหมดหน้าฝนเราก็ปล่อยในสระนี่ทางนี้อีก
โอ้ยนี่ในบ่อเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยให้เต็มบ่อนี้นะครับเป็น
เต็มสระนี้
เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามนะครับว่า ผมยะโอ่งทองนะครับจะเลี้ยงปลานะครับมันรอดหรือเปล่านะครับ นี่มาดูตรงนี้อีก
นี่ที่เมื่อกลางวันแม่เอามาเนี่ย ที่มีรอดๆอยู่แม่ก็ปล่อย เดี๋ยวเอาผ้าแยงคลุมข้างบน
อ๋อไม่นั้นเขาจะกระโดดใช่ไหมแม่
ใช่นู่นเห็นไหมมุมนู้นอ่ะ
โอ้โหนี่
นู่นที่แม่บอกปล่อยเมื่อกลางวันเนี้ย
เยอะแยะเลยครับ โอ้โหนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นปลาซิวใช่ไหมแม่
ปลาซิวกับปลาหมอ
ปลาซิวกับปลาหมอนะครับ
เดี๋ยวเราก็เอารำละเอียดละเอียดมาให้เขากิน
โอ้อันนี้เราจะเลี้ยงเพื่อการวิจัยของเราเลยนะครับ
เลี้ยงไว้ เผื่อเขาหมดฝนเราก็เอาลงสระ เอาไปใส่นู้นมุมนู้นไอ้ไหนมันรอดก็ให้มันออกไป
นี่นะครับ ครับ
ไอ้ไหนมันตายก็ไว้ทำปลาจอม
อ๋อแม่ไม่ได้เทไปเลยใช่ไหมแม่
ไม่เทให้ตัวไหนเขามีชีวิตให้เขาวิ่งออกเนาะ
อ๋อแม่จะทิ้งฝาชีไว้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ทิ้งอย่างนี้แหละ ตัวไหนไม่ตายเขาก็วิ่งไป
นี่นะครับ ดูเทคนิค
ตัวไหนตายก็
โอ้ นี่นะครับบางตัวนะครับบางตัวก็ตายบ้างเนาะ
อยู่ในตะกร้า ตัวไหนตายก็ให้เขาอยู่ในฝาชีเราก็มายกออก
โอ้โห
อย่างเงี้ยเราไว้อย่างนั้นแหละอย่าไปตะแคงมาก
อ๋ออย่าตะแคงมากนะครับ
นี่เห็นไหมนี่มุมเนี้ยเดี๋ยวเอารำมาให้เขากิน แบ่งเพื่อนบ้านแล้วคนละก๊อบคนละก๊อบ
นี่นะครับ
แบ่งเยอันแบ่งอาตุ้ย
แม่ครับเดี๋ยวแม่ช่วยฝากให้เพื่อนๆติดตามช่องเกษตรเซราะกราวนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะช่วยติดตามเกษตรเซราะกราวด้วยนะคะยะองค์ทองนะจ๊ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า
นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเห็นสภาพบ่อนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งผมก็จะเลี้ยงหอยเช่นเคยนะครับก็จะมีปูมีปลามีหอยขม ปลาไหลอะไรเยอะแยะตะและแปะไปหมดนะครับก็ช่วยติดตามและศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ